พอสักทีจะเช็ดอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
เอ่อ แม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอาเสื้อตัวนี้ไปซักให้ฉันหน่อยสิ
แม่คะ ที่บ้านเราก็มีเครื่องซักผ้า ทำไมแม่ไม่ไปเอาลงเครื่องเองล่ะคะ
ก็เสื้อตัวเนี้ยมันราคาตั้งแพงจะเอาลงไปซักในเครื่องซักผ้าได้ยังไงล่ะ แกไปซักมือให้ฉันหน่อยสิมันจะได้ไม่เสียทรง
แม่ แต่ว่า ท้องหนูโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่าง หนูทำให้แม่ไม่ไหวหรอกค่ะ
ก็แค่ท้องเอาเรื่องท้องมาอ้างอีกแล้ว แกขี้เกียจละสิไม่ว่า แกรู้ไหมว่าตอนที่ฉันท้องตาไทม์เจ็ดแปดเดือนเนี่ยฉันยังขุดดินปลูกผักอยู่เลย แล้วแกท้องแค่เนี้ยทำไมแกจะทำไม่ได้ อ่ะเอาไป ไปได้ละ
ค่ะแม่
และอยากให้ฉันรู้นะ ว่าแกแอบเอาลงเครื่องอะ
เอ่อ แม่คะ หนูซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็เที่ยงแล้วด้วย แม่ทำอะไรไว้ให้หนูกินไหมคะ
ซักผ้าเสร็จแล้วเหรอ ถ้าหิวก็ไปทำอะไรกินเองเลยนะเพราะว่าฉันไม่ว่าง
แต่แม่ แม่น่าจะทำอะไรไว้ให้หนูกินหน่อยสิคะ นี่ หนูท้องโตขนาดนี้ หนูทำกินเองไม่ไหวหรอกค่ะ
ถ้าแกทำกินเองไม่ไหวอ่ะ ก็สั่งมากินสิ นี่ ฉันเป็นแม่สามีแกนะ พูดจาอะไรกับฉันเนี่ยให้มันระวังระวังปากหน่อย อ๋อแล้วก็อย่าลืมสั่งอาหารมาเผื่อฉันด้วยล่ะ เอ้า ยังไม่รีบไปอีก
แม่กลับมาแล้วครับ
อ้าวทามกลับมาแล้วเหรอลูกทำไมวันนี้กลับเร็วจัง มามามานั่งกับแม่ก่อนสิลูก
ครับ โอ้ย พอดีวันนี้ที่บริษัทไม่ค่อยมีงานนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ออกไปเจอลูกค้าด้วยก็เลยกลับมาที่บ้านเลยครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ครับ
เอ่อ แม่คะ หนูทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แกสั่งอะไรมากินเนี่ย แล้วแค่นี้มันจะไปพอกินอะไร ไม่มีของโปรดของตาทาม แกไปทำมาเลยนะ
อ๋อ แม่คะ กับข้าวแค่นี้หนูคิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ
แต่ไม่มีของโปรดของลูกชายฉัน ยังไงลูกฉันต้องได้กิน แกรีบไปทำมาเลย แล้วไหนอะแกงหน่อไม้ของฉันเนี่ย ไม่เห็นจะมีเลย แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลย สั่งแต่ของที่ตัวเองชอบ
แม่ ต้มซุปกระดูกหมูเนี่ยหนูพอทำได้นะคะ แต่ว่าแกงหน่อไม้ของแม่เนี่ย หนูก็ไม่รู้ว่าจะไปหาหน่อไม้มาจากไหนค่ะ
แกก็ไปซื้อที่ตลาดสิ
แม่คะ แต่ว่าหนูท้องอยู่นะคะ
โอ้ย แกเนี่ยมันไม่ได้เรื่องสักอย่าง คราวหน้าคราวหลังแกก็สั่งมาให้ฉันก็แล้วกัน
แม่ ทำไมแม่ปล่อยให้แก้มไปทำกับข้าวเองแบบนี้
แม่ก็ไม่ได้อยากให้เขาทำเยอะหรอก ก็แค่ไม่กี่อย่างเอง ต้มซุปกระดูกเนี่ย ของโปรดของลูกไง ที่เหลือแม่ก็ให้เขาสั่งมา
แม่ แค่ไม่กี่อย่างก็ไม่ได้ ตอนนี้แก้มเขาท้องโตแล้วนะครับ แม่ไม่สงสารเขาเหรอ แค่เขานั่งๆเดินๆอ่ะเขายังลำบากเลยนะแม่
จริงๆแล้วอ่ะแม่ก็ไม่ได้อยากให้แก้มเขาทำหรอก แต่เขาบ่นว่าเบื่อกับข้าวที่แม่ทำ เขาก็เลยเข้าครัวไปทำกินเองน่ะ
ใช่เหรอแม่ แก้มเขาเป็นคนกินง่ายจะตายนะแม่ ไม่ได้เรื่องเยอะอะไรเลยอ่ะ แล้วแก้มจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
เอ๊ะ ไทม์นี่แกหาว่าแม่โกหกแกอย่างนั้นเหรอ คนท้องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แม่เองก็เคยท้องแกไง
จริงเหรอครับแม่
เอาละเอาละไหนๆแก้มก็ทำกับข้าวเสร็จละ ไปกินข้าวกับแม่สิลูก
เดี๋ยวแม่ไปนั่งกินก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมกับแก้มตามไปทีหลัง
เอาอย่างนั้นเหรอ
ครับ
ก็ได้จ้ะ
นั่งต ตรงนี้ก่อนนะคุณ นี่แก้ม ผมรู้นะว่าที่แม่พูดอ่ะมันไม่ใช่ความจริงอ่ะ ผมอยู่กับคุณมานานทำไมผมจะไม่รู้ แม่เขาก็แก่มากแล้วว่ะ อาหารการกินอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ ผมไม่อยากให้คุณไปทำกับข้าวกินเองแบบนั้นน่ะ ถ้าคุณเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมา ผมจะเสียทั้งคุณแล้วก็ลูกเลยนะ คือผมเป็นห่วง ไว้ข้างหน้าถ้าคุณอยากกินอะไรอ่ะ คุณก็บอกแม่ผมแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อดทนหน่อยนะคะที่รัก ไว้ถ้าลูกคลอดเมื่อไหร่อ่ะ ผมอาจจะหยุดงานแล้วก็มาช่วยคุณดูแลลูกก็ได้ คุณกับแม่ก็เหนื่อยมาเยอะละ ผมไม่อยากให้คุณกับแม่เหนื่อยอีกอ่ะ ไว้ถ้าลูกคลอด ผมจะพาคุณกับลูกออกไปกินของอร่อยๆนะ
ค่ะ
งั้นเอาแบบนี้ดีไหม เดี๋ยวเย็นเนี้ยผมออกไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้ที่บ้าน เผื่อว่าคุณเป็นอะไรขึ้นมาผมจะได้มาช่วยคุณได้ทันไง
คุณจะไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้ที่บ้านเหรอคะ
ใช่ ก็เดี๋ยวนี้กล้องวงจรมันใช้ง่ายจะตาย แล้วก็ได้ยินเสียงด้วย ถ้าคุณอยากจะพูดอะไรกับผมอ่ะคุณก็พูดได้เลย เพราะว่าผมได้ยินสิ่งที่คุณพูดหมด
ค่ะ งั้นก็ตามใจคุณเลยนะ
เดี๋ยวเย็นนี้ออกไปซื้อด้วยกันนะ ไปไปทานข้าวดีกว่า ค่อยๆลุกนะ แม่แก้มส่งผมแค่นี้ก็ได้ครับ ผมไปแค่สี่ห้าวันเองเดี๋ยวผมก็กลับมาละ
จ้ะลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะทางเนี้ยแม่จะดูแลเมียแกเองถ้าปวดท้องเมื่อไหร่แล้วก็แม่จะรีบพาไปโรงพยาบาลเลย <laughs>
ครับแม่ ยังไงผมฝากดูแลแก้มด้วยนะครับ
ได้สิลูกแหมมีแม่อยู่ทั้งคนไม่ต้องเป็นห่วง <laughs>
ขอบคุณแม่มากเลยนะครับ ที่ช่วยดูแลลูกกับเมียของผม
จ้ะ
คุณก็ดูแลตัวเองดีๆนะ ไปก่อนนะครับแม่
จ้าเดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับ ผมไปก่อนนะ พ่อไปแล้วนะตัวเล็ก
คุณก็เดินทางปลอดภัยดูแลตัวเองด้วยนะคะ
จ้ะ
รีบไปเถอะ อ้าว ยืนเบ้ออยู่ทำไมล่ะ ไปล้างจานสิ เสียเวลาเวลา
ค่ะแม่
เดินทางปลอดภัยนะลูก นี่ แกถูตรงนี้นานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่สะอาดสักที
เออขอโทษค่ะแม่ คือหนูเองก็ถูพื้นลำบากมากเลยค่ะ
โอ๊ยไม่ต้องแล้วไปถูที่อื่นมันไป
แม่คะ แต่ว่าหนูก็ทำงานบ้านมานานแล้วนะคะ ตอนนี้หนูเหนื่อยมาก หนูขอพักหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าแกอยากจะพักอ่ะก็นั่งลงไปตรงพื้นนั่นเลย พักเสร็จแล้วก็ไปถูต่อด้วย
แม่คะ
ทำไม แกจะทำไม
แม่คะ แม่ไม่กลัวว่าไทม์เขาจะรู้เรื่องนี้เข้าเหรอคะ
ถ้าทำน่ะเหรอ วันๆก็เอาแต่ทำงาน ไปพบแต่ลูกค้า <laughs> ไม่กลับบ้านกลับช่อง ถ้าแกไม่ปากค่อยไปบอกนะมันไม่มีทางรู้หรอก แต่เอ๊ะ นี่แกกำลังเอาลูกชายมาขู่ฉันอยู่เหรอฮะ
แม่ ถ้าเกิดว่าไทม์เขารู้เรื่องนี้เข้า แม่ไม่เป็นห่วงความรู้สึกของไทม์เขาเลยเหรอคะ ไทม์เขาทั้งรักแล้วก็ไว้ใจแม่มาก แล้วตอนนี้ไทม์เขาอาจจะรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีอื่นแล้วก็ได้นะคะ
โอ้ยเสร็จสักที ป่านนี้แม่แก้มาทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย นี่แม่ทำกับแก้มแบบนี้ทำไมอ่ะ แก้ม คุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว แล้วคุณไหวไหม
ไทม์ นี่คุณกลับมาแล้วเหรอคะ
บอกผมอีกอะ
เออ คือ ที่ฉันไม่ได้บอกคุณ ฉันกลัวว่าคุณจะเป็นห่วงฉันน่ะ
ผมสัญญานะแก้ม